ที่แอดมินประสบมาครับ
อืม รอตัวที่สาม
นี่เขาโค้งแล้วศูนย์
เออศูนย์ศูนย์ชัดเจนเลยประมาณนี้
โอ้ยยายมันหาอยู่
หือ
อืมแม่คือว่าหาแล้วเนาะบัด
ว่าจะมาหาใหม่ที่จะมาหาไว้แท้แม่
ห่วยจังวะ
ฮะ
อาจังว่าแม่ว่าหา
ว่า
ห้าวันแล้วเหรอ
จ้ะ แม่ว่า
อืม
ความรู้สึกนะคะ
อืม
บ่ทันได้ออกมาดอกก็เห็นน้ำกันทุกคนเลย
เห็นว่าจะว่าตัวใดเตี้ย
เออจักสิมาตัวใดแต่ว่าความรู้สึกแม่ว่าหา
เอาศูนย์ไหนก็ศูนย์นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ
เออ้
ย
เอาเพิ่นจะเอาตัวออกกันละให้
อย่าสว่า605เด้อ
อืม
ตายตายตาย
อืม
พ่อสอเกิดแม่ดิน
หือ
อืม ก็สอเกิด
เอาเพิ่นมันหาอีซะบ่คือจังได
ว่า
เออ
บ่ได้เฮ็ดเอาเด้อทูบก็ได้
อืม
สิหาให้ติ
หามาหาเฮง
หาบ่
หา
ห้า
หา
โอ้ย
แต่เท่านี้เราบ่ได้กลับงาน
เออเนาะ
โอ้ย ฟันธงเลยนี่
หา โอ้ฟันธงไว้ล่วงหน้าพร้อม พี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้ฝัน
เออโอ้
โอ้สิคัดกรองให้เลยเนี่ยเอา
เอ
เออ
แม่นบ่หาวะ ห้าหรือหก
อ
เออ
หืม
แม่ว่าหา
ห้าหรือหก
อะ
น่าจะห้านะแม่เนาะหรือว่ายังไง เอาล่อครับใหม่
นั่นละ
อ่า
ไปเรื่อยๆ
ปรากฏว่ามักหมดคู่ตู่อยู่นั่นนี่
อืม
มากพร้อมงวดนี่
มักพร้อม05
อืมเป็นบ่แม่
มาแท้เลยว่ะ พ่อสอเกิดแล้วก็อายุ60 ปี
โอ้
อีกตั้งหาก
พ่อสอเกิดอายุ60 ปี
พี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้
เอา
605
ห้าหาอีหลี
อืม
หาอีกเอาพ่อสอเกิดแม่ห้วยอายุแม่อีก
จ้า
อืม
ปะโทปะโท
ทุ่มเต็มที่เลยวะงวดนี่
ว้าว
คือสิบ่ตัดเลย
อายุพ่อมาติแม่
อายุพร้อม
อืม
เอออายุแม่หน่อยพ่อสอเกิดแม่หน่อยที่บัด
พ่อสอเกิดอีก
บางหนึ่งหันเพิ่นว่าพ่อสอเฮาเด้
อืม
เพิ่นบอกถึงอายุเฮาบัดนี้เพิ่นบอกถึงอายุเพิ่นฟังดีๆเด้อพี่น้องเด้อ
จังว่าโอ๊ยมักมัดคู่ตู่เลยวะ
อืม
บ่ตัดจักตู่อยู่นั่นนี่
โอ้ตัดบ่ได้เลยงานเนี่ย
บ่ค่ะ
ทำใจยากเลย
ทำใจยาก
<laughs>
ย่านได้กินยาปวดหายอยู่
โอ้ อย่าผสมกันเลยเตี้ย
จ้า
โอ้
ทำใจแล้วปวดหาย โอ้ย
อืม
หัวเด้ปูคำแก้วเอ้ย
เนาะ
เออ คักแน่บาดนี้
เอา
605บ่
เออ
605บ่ตัดจักตู่
เออ
อื ม
เออ
605
บ่ตัดจักตัวเลยนี่
อืม เอา605ด้วย
โอ้
605เนาะค่ะแม่เนาะ
ยพ่อสอเกิดค่ะอายุ
เอาแคปภาพแคปภาพ
ค่ะโอ้ย
อ้าวทั้งพศเกิดทั้งอายุความตีแม่
ค่ะ ก็ 60 ปี
อายุก็ 60เนาะแม่
โอ
ค่ะ
้
พ่อสอเกิดอีกตั้งหากโอ้ยอยากหัวเด้พ่อเอ้ยพ่อ
อืม
ให้บ้านให้เมืองฝันว่าลูกตายแน่แม่ว่าติ
อืม
โอ้
อืม
<laughs> เอาบ่คันฝันว่าตายมันสิออกพ่อสอเกิด
ขั้นคนฝันเกี่ยว
คันฝันเกี่ยว
อืม
อืม
สินะ มันสิออกพ่อสอ้เกิดเฮาแล้วก็
โอ
โอ
อายุเฮาสินะ
อืม
้
จ้า
<laughs> บ่แม่นตายอีหลีดิ
เอา เอาพิจารณามึง
605เด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
605
แคปหน้าจอเอา
ตัดบ่ได้จักโตเลยบาทแม่แล้วว่า
โอ้ยบ่ตัด
ตัด
บ่ตัด
ทิมบ่ได้ทำใจบ่ได้พร้อม
ทำใจบ่ได้
ทุกเที่ยเพิ่นสิตัดเด่น ล่างเนาะ
ค่ะ
เพิ่นสิตัดสองตัวท้ายเท่านั้นเด้ ตอนวันนี้
เพราะว่า
เอาเต็มเลย
เต็ม
อืม
อืม
5665ก็มีสิทธิ์มา
อืม
เออ
เนี่ยเพราะว่า
อ่า
เลขงามอีหลีปัดปัด
อื
อืม
ม
เพราะว่า <laughs> มีแต่ผู้งามๆมาเฮ็ด
โอ
อื
โอ
ม
<laughs> เฮ็ดดี้เฮ็ดงาม
อืม
อืมงั้น
ทั้งปูคำแก้วทั้งยาคำแก้วปูแสนคำ
ตามนั้นแล้วพี่น้องเด้อ
อืม
มหา
ค่ะ
ฝากไว้ฝากไว้เด้อครับพี่น้องเด้อ
เฮง มวลซืนเทียบชาแนล
สำหรับ แนวทางตัวเลขของ
จ้าแนวทางเด้อค่ะเด้อมีวิจารณญาณ
ปูแสนคำ
ค่ะเอาพิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเนาะ
ในการรับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อ
โชคดีลาไปก่อน
เพราะว่า
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้ยอดซ่อนเด็กงาม
ไปแม่ไป ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง FC นะคะเนาะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะแม่หน่อย
จ้า จ้า ดีจ้า
จุดไปแล้วเด้อธูปนะเดี๋ยวรอดูนะคะแม่หน่อยสิว่าจังได
เอ้าขอโทษค่ะ
โอ้ เออ โอ้สงสัยจะลงล่าง
อืม
เออล่างมาแรง คือทั้งปูแสนคำทั้งยาคำแก้วบ่แม่
ค่ะ
อืม
คุณปูแสนคำ
อืม ยาคำ
ก็ได้
ยาคำแก้วได้ตัวแรกหก
6 0
อืม
5
ชัดแจ้วเลยนะแม่
ชัดเลยบัดนี้ก็
อ่า
เท่ากับ60
ค่ะ
06
อืม อืม โอ้
เอาคือสิเป็นหาเก่าวะ
เออ <laughs> มือเขียนไปเนี่ย
อื
เอาไปรวดแม่
ม
เออ
ไปรวด
อืมอืม
อืม
5 6
แนวทางนะคะเด้อแนวทาง
ค่ะแนวทางเด้อจ้าเพราะว่า มักที่สุดโอ้ย
อืม
นี่แหละเด่นนะ
ศูนย์นี่บ่แม่
อืม
ค่ะ
ไม่สิได้เนาะ เด่น
อันนี้ร่อง
โอ้
อาจสิเป็น
อ่า
95
กันไว้หน่อย
แม่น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 
59 คือกันไว้นี่
ครับผม
เพราะว่ามันเก่ากับผมมันเคยเปลี่ยนอยู่
อื
กันไว้
ดีของแม่
ครับผม
ม
อืม
นี่ เพราะว่า ต้องฝันซะเกินเพราะว่าคันฝันแล้วก็สิ
อ่า
อืม
มือนี่คือเพิ่งจุดนะแม่เนาะ
ส่ง
เพิ่งจุดเพิ่ง
ค่ะเพิ่งจุด
จุด
ได้ตัวเลขมา
เพราะว่ามันก็ฟันธงบ่ได้จ้ะ
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าเพิ่งจุดสดๆร้อนๆมันก็เลย
อ่า
ครับผม
คัดกรองคือว่าเลขในหัวใจคือแม่ว่า
โอ้
6006ก็คือเป็นอายุของแม่
โอ
มีในหัว้ใจอยู่แล้วก่อนที่จะจุดโอ้
มีในหัวใจจ้า
อืม
วันนี้0550กับพ.ศ.เกิด
อ
สินะ
อื
ืม
ม
2505สินะ
อ
อืมแสืดงว่าเกี่ยวกับแม่บ่ตัวนี้
ม
เกี่ยวกับแม่หมดจังว่ามักหั่นเนี่ย
อื
อืม
ม
แต่ว่า5665บ่ได้เกี่ยวเพราะว่ามันก็มานำกันก็เฮาเอาไว้แต่ว่า
โอ้
ครับผม
อ่า
บ่ต้องซื้อก็ได้นะให้ซื้อแต่เท่านี้เนี่ย
โอ
เพราะว่าเน้นล่าง
้
อืมผู้วิ่ง
ดีบ่ดีมันซุมนี้สิขึ้นบนนี่
อืม
6556
อืม
ก็เลขซุมเดียวกันนี่ล่ะ
ครับผม
เอาขึ้นบนเลย
อืม
อันนะอาจสิเป็นอันนี้สิเด่นล่างเลยนี่ แต่ว่าอันนี้ร่องนี่สิเอาขอเป็นบนซะ
อืม
มันสิมานำกันบนล่างเลยหั่นนะเนี่ย
อืม
ความรู้สึกของแม่ให้แม่ฝันกันมื้อแลงนี่
ครับผม
เพราะว่าฝันแล้วแม่ก็สิกิ้งก้างไปบอก
กิ้งก้างทำไมเนาะ
อืม
จ้า
โอ้
ว่าสิโทรไปบอกรถหั่นนะ
อืม
ว่าเป็นจังใดมาจังใดก็ได้เพราะว่า
ให้เอาไปเสี่ยงไปฝันก่อน
ไปเสี่ยงไปฝันเพราะว่าภูมิอยู่นี่เพิ่นห้วยว่ามันบ่พลาดจักเทื่อล่ะ
อืม ครับผม
คันคนเอาเป็น
แม่นอีหลีแม่นอีหลีเนาะมาเองเนาะ
ค่ะแม่นเพราะว่าคันคนเอาเป็นก็คือ เข้าทุกงวดหั่นนะทุกครั้ง
ครับผม
มันวิ่งก็ได้
อืม
หั่นนะ
โอ้ยวันหนึ่งกับศูนย์
จ้า
อืม
เพราะว่าแม่ก็มักแต่0งวดที่แล้วเนาะ
อ่า
อืม
ก็08เท่านั้นแม่ฟันธงนะ
อืม
ขนาดบ่ได้ฝันงวดนั้นก็ได้
ฟันมา 43พร้อมเป็น
อืม
จ้าฟัน
42อายุว่าซั่นเพิ่นว่า
จ้า
อ่ะมีอะไรสอบถามมาล่ะคำแก้วผ้าเพิ่น
คำแก้วมีหยังถามบ่ค่ะคำแก้วพาเพลิน
บ่แล้วค่ะแม่
จ้าบ่
<laughs> แม่สรุปให้แล้วล่ะ
เออ
จ้าจังใดก็ขอให้เฮงๆร่ำๆรวยๆเท่านั้น
<laughs> จ้า ค่ะ
อืมเอาพี่น้องเด้อ
แคปภาพเด้อค่ะพี่น้องแคปภาพไปเด้อ
ก็คือ 60 06 05 50นี่เด่นนะแม่เนาะ
อ่า
จ้า
อืม หรือว่าอาจสิมาทางบนทางล่างคือเพิ่นว่าก็ได้พี่น้อง FC เฮา
ครับผม
จ้าจับใส่กันโลด
อืม เจริญหน้ามึง
จ้าให้ฝันซะเกิน
ไปเวียนไหนเพิ่นฟันโอ้ เอาแคปภาพแคปภาพเด้อทั่วปู่แสนคำจุดแล้วนะคะต่องวด
จ้า
อืม
อ่า
605 506
อืม
ชัดเจ้างวดนี้
จ้า
เด่นก็สูงวด
บ่ได้คุ้มครัวเพราะว่ามันบ่ฮ้อนงวดที่แล้ว
เออ
เออ
มันฮ้อน
ฮ้อนครับผมฮ้อนฮ้อนแห้ง
นี่โอ้
ฮ้อนอีหลี
กล้องกันจนหอนนะแม่เนาะ
อืม
จ้าจนว่ากล้อง
อืม
โอ้ยจนนี่ต้นกล้อง
กล้อง กล้องดับไปซื่อ
เออ
เพราะว่างวดนี้นี่เอา
งวดนี้
คิดว่าสิมีแนวดีๆเข้ามาล่ะไป
โอ้สาธุนะแม่เนาะ
จ้าสาธุทนแล้วเอาจ้า
อืม จ้า
ตามนั้นเลยครับเด้อสำหรับแนวทาง
จ้า
ตามนั้นนะคะพี่
จากแม่หน่อยเนาะ
ค่ะ
น้องค่ะ
ผู้แสนคำครับผมเนาะ
ค่ะ
ฝากไว้ฝากไว้เดี๋ยวจะได้ขั้นฟันดีฟัน
ค่ะ อ่า
เป็นไงกันเลยรายการพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ
อ่า
ใส่ทุ่มตัวใด
อืมสิบุกตัวได้บ่มาเอง
เนาะพี่น้อง ใส่บุกตัวใดพี่น้องเด้อตามนั้นล่ะ
ค่ะ
ฝากไว้เพราะว่าเฮาก็สิตามต่อเพราะว่าอีกโดนอยู่พี่น้อง
อื
นะอีกโดนอยู่เนาะตั้งสิสรุปเพราะว่าแต่ว่าเลขถูกเพิ่นก็มีประมาณส่ำนี้ล่ะ
ม ค่ะ
จ้า
พิจารณาเบิ่งได้เนาะ
คือสิบ่จุดอีกค่ะ
ครับผม
เอาค่ะ
อืม
เอา
จุด
สวัสดีค
ค่ะ
จ้
สวัสดีค่
่ะ
สวัสดีค
า
ะ
รับ
ร่ำร่ำรวยรวยโชคโชคมันมันเด้อค่ะเด้อ FC ก็ได้
ครับผม
จ้า
ผู้ติดตามแม่น้อยปู่แสนคำเนาะค่ะเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีค่ะ